ครับ
บอกว่าแม่กูถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
แล้วไอ้เสก็บอกรู้ได้ยังไงบอกเขาพูดมาเขารู้ได้ยังไงเขาไปตรวจหรือยังไง
เขาไปเห็นแล้วเขาไปตรวจเขาก็โพสต์ลง Facebook เลยครับ
เขาโพสต์ลงเฟซบุ๊กก่อน
ใช่ครับ
แล้วไปตามคุณมา
ไม่ได้ตามพี่เดียวนะเขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ
เออ
เขาก็คุยกันเขาก็จะไปถ่ายทีนี้เบียร์ก็รู้เรื่องไงเขาก็มาบอกเบียร์ว่าเออถูกลอตเตอรี่นะก็เลยชวนเบียร์ไปถ่ายด้วยครับ
เบียร์ก็ไป
ไปครับ
วันแรกไปถ่ายเขาไม่อยู่ใช่ไหม
วันแรกเนี่ยก็คือนัดกันว่าจะถ่าย
อืม
เหมือนแม่ นอนประมาณนี้นอนมันดึกแล้วครับก็เลยไม่ได้ถ่าย
อืม
ทีนี้วันต่อมาก็นัดใหม่ก็เลยไปถ่ายวันต่อมาเลยครับทีนี้เราก็เปิดคลิปแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านตามไปในคลิปก็เดินขึ้นไปก็เห็นแม่ก็ทำท่านั่งอยู่ตรงนั้นทีนี้แม่ก็บอกว่า จริงๆนะมันไม่ใช่5ใบลูก จริงๆมัน15ใบนะแล้วก็โอ้ตกใจครับ
แม่บอกอย่างนั้นเลย
ใช่แล้วก็ตกใจโอ้โห แสดงว่า15ใบก็คือ90ล้านโอ้โหแม่สุดยอดเลยแล้วก็นั่นแหละครับ
อืมแล้วไงอีกแล้วไงอีกแล้วไงอีก
เราก็แบบดีใจด้วยแสดงความดีใจก็เลยขอถ่ายรูปกับ ลอตเตอรี่ใช่ครับ
เออ
แล้วก็ขอถ่ายรูปแล้วก็ขอถ่ายคลิปขอถ่ายอะไรต่างๆให้แม่พูดมา
อืม เออ